สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีอีก1เซตนะครับมาแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับในช่วงเทศกาลก็จะถึงปีใหม่กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีชุดเครื่องเสียงไปใช้งานนะครับผมมีนำเสนอเลยครับเป็นชุดปาร์ตี้สุดมันนะครับในราคา 69,880 บาท แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าทางบริษัทฮิปโปออดิโอของเรานะครับช่วยเช็คให้ดีก่อนนะครับก่อนโอนเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่านนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมีเพจปลอมระบาดเยอะมากนะครับผมก็เคยเตือนลูกค้าไปหลายครั้งแล้วนะครับก็ยังมีโดนกันอยู่นะครับต้องเป็นชื่อบริษัทฮิปโปออดิโอเท่านั้นนะครับผมไม่มีชื่อบุคคลภายนอกผมขอย้ำอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูฝั่งเครื่องกันเลยนะครับฝั่งเครื่องนะครับมิกเซอร์นะครับก็จะเป็น mix ของแบรนด์ท็อปโปนะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น MX8 นะครับซึ่งตัวนี้ก็ให้ช่องไมค์นะครับเป็นแบบ XLR มา 4 ช่องเลยครับผมแล้วก็มีช่องสเตอร์อีก 2 ช่องนะครับเสียบ USB ได้มีบลูทูธนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยรองรับนะครับสำหรับใน rack ครับ rack ก็เอาอธิบายเรื่อง rack ก่อนเลยนะครับ rack ก็ rack สวยๆเลยครับของคมสันนะครับตัวนี้เป็น rack มีเนียมนะครับขอบมีเนียมนะครับตัวนี้ก็สวยๆนะครับสีแปลกตาดีนะครับผม ใน rack ก็จะมี EQ ครับ EQ เป็นของ myNPE ครับเป็นรุ่น VQ231 31 band นะครับ2ชั้นนะครับผมก้านสั้น ให้เราปรับย่านความถี่เสียงนะครับตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์นะครับถึง 20K เฮิรตซ์นะครับแล้วก็ปรับแต่งได้อย่างหลากหลายเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ cross นะครับ cross แยกเสียงนะครับผมตัวนี้ก็เป็น cross 3ทางนะครับเราใน system นี้เราใช้เป็นระบบ 2 ทางนะครับส่วนขุมพลังครับในเซตนี้เป็น 8004 นะครับ D8004 เป็น class H นะครับตัวนี้ก็ channel หนึ่งก็ 8 โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,225 วัตต์นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Power Amp 4 Channel นะครับซึ่งผมก็ใช้2 Channel หนึ่งขับกลางแหลม อีก2 Channel หนึ่งขับเบสเล่นที่ 4 โอห์มนะครับก็สบายสบายเสียงนุ่มนะครับหนักแน่นนะครับตัวนี้แนะนำนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับแรงนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังก็ดีด้วยครับผมมี cross มาให้เราด้วยนะครับผมเราก็สามารถใช้ cross ในเครื่องก็ได้ หรือเราจะใช้ cross ด้านนอกอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าใช้ cross ด้านนอกเราก็ปิดโหมด cross ด้านในนะครับของ Power Amp รุ่นนี้นะครับผมสำหรับตู้ลำโพงครับก็จะเป็นแบรนด์ของ Hippo Audio เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสียงกลางนะครับเสียงกลางวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Axis 412 นะครับจำนวน 4 ใบนะครับตัวนี้ก็ สวยๆนะครับของแบรนด์ Hippo เรานะครับตัวนี้จะปากแหลมจะเป็นไดนะครับไม่ใช่แหลมหัวจรวดนะครับผมส่วนตู้เบสครับเป็นตู้ BB 18 นิ้วนะครับผมBB 18 นิ้วของ Hippo Audio นะครับผมตัวนี้ก็ขอบเหล็กตะแกรงฉีกนะครับลงสีระเบิดให้นะครับแจ่มๆเลยตัวนี้ใส่ดอกลำโพงดีมากนะครับตัวนี้ก็ทั้งเซตนี้นะครับยกเซตไปเลยครับผมในราคา 69,000 นะครับ880 บาทนะครับเป็นชุดปาร์ตี้สุดมันนะครับจะส่งทั่วไทยนะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลลูกค้า อยู่โอ้ต่างจังหวัดนะครับภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคกลางเราจัดส่งให้หมดนะครับผมลูกค้าที่สนใจก็สั่งซื้อได้ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนิดนึงนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับผม
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นได้ สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่กับชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เนอายมาฟังผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนบหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนมายังเสน้ำตาแทบจะรอมาพออยากเห็นผันมาพอ อายมารอให้น้อยกข้าง มื่อนี้ส่งเสด็จ
หลังจากที่เราได้ฟังน้ำเสียงกันมาแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบหรือสนใจนะครับชุดนี้อยู่ที่ 69,880 บาทนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมช่างทองนะครับแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ